ครับ สวัสดีครับ มารีวิวการใช้ กล่อง หยอดเหรียญหยอดแบงค์ เครื่องซักผ้า แบบไม่ต้องเจาะข้าง เครื่องซักผ้านะครับ ไม่ต้องต่อยึดเข้าข้างเครื่องซักผ้าทำให้การรับประกันอะไรยังสมบูรณ์นะครับ มาดูกล่องตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้ก็จะมีตัวหยอดแบงค์อยู่ด้านบน ตัวหยอดเหรียญอยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถใช้ได้ทั้งแบงค์ทั้งเหรียญนะครับ การต่อใช้งานก็คือ มีปลั๊กเครื่องซักผ้าเข้ามานะครับ จากตรงนี้คือปลั๊กเครื่องซักผ้า เราสามารถลอดเอาสายนะครับ ผ่านจากรูนี้แล้วก็มาเสียบนะครับ นี่ผมเปิดฝาเพื่อให้ดูเห็นชัดเจนแต่เราสายลอดเข้ามาแกะสกรูตรงนี้นะครับ แล้วเอาสายลอดเข้ามาเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยปลั๊กเครื่องซักผ้ามาเสียบตรงนี้ ส่วนตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องเราก็จะมีปลั๊กอันนึงไปเสียบเข้าไฟปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค การใช้งานก็คือ หลังจากที่เรา ซื้อไปแล้วนะครับ มันจะมีการตั้งพารามิเตอร์ เข้ากับเครื่อง ง่ายๆอยู่ 2-3 ตัวที่หลักๆที่จะต้องตั้งก็คือ ถ้าตัวนี้ เป็นเครื่องรับได้ทุกเหรียญนะครับตั้งได้ทุกเหรียญก็รับได้ทุกแบงค์เราจะตั้งค่าพารามิเตอร์จำนวนเหรียญ เท่ากับ1 บาทนะครับ1 บาทนะครับ แล้วก็ตั้งราคานะครับ ตั้งราคาว่าในการหยอดเครื่องทำงานครั้งหนึ่งเนี่ยกี่บาท เช่นตัวนี้ถ้ามันขึ้น U40 หมายถึงเครื่องทำงานเครื่องซักผ้าทำงานแบบซักอย่างเดียว ค่าซักเท่ากับ40 บาทนะครับ การตั้งว่าเหรียญให้เป็น1 บาทหรือใช้เหรียญ10หรืออะไรเงี้ยเราตั้งโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ตัว P ตัวนี้นะครับ ตัว P ตัวนี้ถ้าเรากดปุ่ม P ครั้งหนึ่งแล้วก็มีปุ่มเคลื่อนบวกลบนะครับบวกลบหรือ2หรือ3นะครับแล้วกดปุ่ม P ครั้งหนึ่งมันจะเข้าไปตั้งพารามิเตอร์นะครับเรากดปุ่ม P ครั้งหนึ่งหน้าจอตั้งพารามิเตอร์กด T หนึ่งครั้งปุ๊บนะครับหน้าจอตัวนี้ เข้าพารามิเตอร์ แล้วเราก็กด P ครั้งหนึ่งตัวนี้จะเป็นพารามิเตอร์ no 0นะครับเห็นไหมครับผมตั้งเป็นว่า1 บาทก็คือได้ตั้งแต่เหรียญ1 บาทไปยันเหรียญ10 บาทหรือแบงค์20ไปยันแบงค์พันนะครับ ถ้าเรากดแล้วไม่มีการแก้ไขค่าใดๆภายใน3 วินาทีเครื่องจะเซฟให้อัตโนมัติแล้วกลับมาที่หน้าจอหลักผมลองกด P ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตอนนี้กด P ครั้งหนึ่งเข้าไปแก้พารามิเตอร์ หมายเลข0นะครับเป็น1เราไม่ต้องแก้ไขอะไรอันนี้พอถัดมาเราไปแก้พารามิเตอร์หมายเลข1นะครับ ปรับเครื่องหมายบวกเป็นเลข1แล้วก็กด P ครั้งหนึ่งตอนนี้เราจะตั้งเป็นค่าซักเท่ากับ40 บาทนะครับโอเคนี่ตั้งไว้แล้วนะครับ อันที่3ก็คือ P02 P02 นะครับ กดบวกขึ้นไปแล้วกด P ครั้งหนึ่งเห็นไหมครับตัวนี้ จะตั้งไว้1นาทีนะครับ1นาทีนะครับ1นาที หมายถึงว่าเครื่องจะเปิดทำงาน1นาทีแล้วหยุด แต่นี่ผมตั้งเป็น1นาทีเพื่อให้เดี๋ยวจะจำลองการทำงานให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แต่จริงเราอาจจะตั้งไว้1ชั่วโมงก็คือเซตเป็น60นะครับเห็นไหมครับ ถ้ากดตรงนี้จะเป็น60ได้ แต่เดี๋ยวผมจะตั้ง1นาทีก่อนนะครับ เครื่องก็จะทำงาน1นาทีแล้วก็หยุดนะครับ ไฟจะจ่ายเข้าเครื่อง1นาทีแล้วหยุดนะครับ เพื่อให้เห็นการทำงานที่ชัดเจนนะครับ โอเค ก็มี แก้ไขแค่2ตัวนี้หลักๆ อันอื่นยังไม่ต้องแก้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหยอดและทำงานกันดูนะครับ โอเค อันนี้เราก็หยอด ตอนนี้40 บาทใช่ไหมครับ ผมจะลองหยอดแบงค์20 2แบงค์นะครับ แบงค์20 2แบงค์ปุ๊บ ครับเครื่องก็จะขึ้น0ถึง20นะครับ ก็หยอดอีกแบงค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น40นะครับ พอขึ้น40 บาทแล้ว ก็จะเครื่องก็จะซักผ้าก็จะมีไฟจ่ายเข้าไปแล้ว มันให้ทำงาน1นาที เราก็ต้องมากดปุ่มนี้ก่อนนะครับปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กดให้เครื่องเลือกฟังก์ชันเลือกอะไรให้เรียบร้อย สมมติเราตั้ง1ชั่วโมงเราก็มีเวลา1ชั่วโมงใช้เครื่อง เรากดทำงานปุ๊บ เครื่องก็จะทำงาน พอเครื่องมันทำไปจนซักเสร็จนะครับ มันก็รอจนครบ1นาทีแล้วมันก็จะหยุดที่ผมตั้งให้เห็นชัดๆว่ามันแค่1นาที แต่เดี๋ยวเราจะตั้งเปลี่ยนเป็น60นาทีก็คือใช้ได้1ชั่วโมงถึงจะหยุดนะครับ โอเค ตัวนี้เราจะดูเห็นไหมครับพอมันใกล้เป็นเวลาที่แสดงเป็นวินาที พอมันถึง0เนี่ยเครื่องซักผ้าก็จะปิดตัวเองนะครับ ปิดตัวเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอสัก สมมุติว่าเครื่องมันทำงานไปจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว